สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวรอบโลก 1 ชั่วโมง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามสถานการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นทั่วโลก ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์ กีฬา และบันเทิง พร้อมวิเคราะห์เบื้องหลังอย่างละเอียด เพื่อให้คนเข้าใจโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ ในตอนที่ 1 ประเด็นความตึงเครียดในตะวันออกกลาง สถานการณ์ในตะวันออกกลางยังคงเป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิด หลังจากที่อิหร่านและอิสราเอลเกิดการปะทะกันทางทหารเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดสหรัฐอเมริกาได้เข้าแทรกกลางพร้อมประกาศหยุดยิงชั่วคราว ซึ่งแม้จะยังไม่แน่นอนแต่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีของการลดความรุนแรงลง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐแถลงว่า หากถูกขัดแย้งไม่ยุติการใช้ความรุนแรง เราจะยกระดับมาตรการลงโทษ ขณะเดียวกันปฏิบัติงานช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากสหประชาชาติยังคงดำเนินต่อไปภายใต้ความเสี่ยงอย่างมาก ข้อที่ 2 นะครับ การประชุมเนโตและท่าทีของทรัมป์ ที่กรุงแฮกประเทศเนเธอร์แลนด์มีการจัดประชุมสุดยอดเนโต ซึ่งผู้นำประเทศสมาชิกหารือกันเรื่องการเพิ่มงบประมาณกลาโหมให้สูงถึง 5% ของ GDP ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภายในประเทศสมาชิกหลายราย ทรัมป์ใช้โอกาสนี้เรียกร้องให้พันธมิตรเพิ่มบทบาทในการรับมือภัยคุกคามจากจีน รัสเซีย และตะวันออกกลาง และยังกล่าวอีกว่า อเมริกาจะไม่แบกรับภาระฝ่ายเดียวอีกต่อไป ข้อต่อมาครับ การค้าระหว่างประเทศสหรัฐกับแคนาดาและจีน อีกด้านหนึ่ง เขาวิธีโรปทรัมป์ได้ประกาศยุติการเจรจาการค้ากับแคนาดาทันที หลังแคนาดาเตรียมเก็บภาษีดิจิทัล 3% สำหรับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จากสหรัฐ อย่าง Amazon Google และ Meta ในขณะที่การค้าที่สหรัฐและจีนสามารถตกลงชั่วคราวเกี่ยวกับ Rare Earth Table Pressing Page ได้สำเร็จ ส่งให้ตลาดหุ้นโลกพุ่งขึ้นทันที โดยเฉพาะ NASDAQ และ S&P 500 ที่ทำจุดสูงสุดใหม่ ต่อมาครับ คลื่นความร้อนในยุโรปวิกฤตสิ่งแวดล้อมที่ปะทุขึ้น ยุโรปกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนที่รุนแรงที่สุดในรอบ 10 ศตวรรษ โดยเฉพาะที่อิตาลี สเปน และฝรั่งเศส อุณหภูมิทะลุ 44 องศาเซลเซียสในหลายเมือง เกิดไฟป่าลุกลาม และมีคำเตือนด้านสุขภาพระดับสูงสุดทั่วทั้งภูมิภาค องค์การอุตุนิยมวิทยาโลก หรือ WMO ระบุว่า นี่เป็นผลลัพธ์โดยตรงจากภาวะโลกร้อน และคาดการณ์ว่าซัมเมอร์ต่อจากนี้จะเริ่มเร็วขึ้นและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ข้อตกลง UN และ COP 31 ในการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยงบประมาณด้านภูมิอากาศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา 200 ประเทศลงมติเพิ่มงบประมาณ UN Climate Budget ขึ้นอย่างประเด็น อันซีเอกัน 10% ขึ้นอย่างเอกฉันท์ โดยมีออสเตรเลียและตุรกีเป็นเจ้าภาพแสดงจัด COP 31 อย่างไรก็ตาม ยังความขัดแย้งทางการทูตระหว่างออสเตรเลียและตุรกี อาจส่งผลกระทบต่อการเป็นเจ้าภาพในปีหน้า ซึ่งกำลังรอการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจากคณะทำงาน COP 31 ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ สถานการณ์ในกาซาด้านมุมมองมนุษยธรรม การปะทะกันระหว่างอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธในฉนวนกาซายังดำเนินต่อไป แม้มีการเจรจาหยุดยิง ล่าสุดเรือบรรทุกเวชภัณฑ์และอาหารภายใต้โครงการกาซาฟรีดอมฟลอติลาถูกสกัดกั้นโดยกองทัพอิสราเอล สหประชาชาติและองค์กรสิทธิมนุษยชนระบุว่า ระบบช่วยเหลือทางมนุษยธรรมของสหรัฐยังไม่เพียงพอและเสี่ยงต่อการถูกโจมตี นายกสหราชอาณาจักรเปรมยุทธ์กล่าวว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องจัดระเบียบแนวทางใหม่ในการช่วยชีวิตประชาชนในเขตยากจนที่สุดของโลก ข่าววิทยาศาสตร์ มุมมองใหม่ต่อดาราศาสตร์ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บและ The Libyan Observatory เผยภาพของหมู่ดาวและกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลเป็นล้านปีแสง ข้อมูลล่าสุดบ่งชี้ถึงการกำเนิดของดาวเคราะห์ที่มีคุณสมบัติคล้ายคลึงกับโลกอย่างมาก องค์การนาซาและ ESA เปิดเผยว่า นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสำรวจโลกใหม่ และความหวังเป็นการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกระบบสุริยะ ข่าวต่อมาครับ กีฬา ความเคลื่อนไหวต่างๆ การแข่งขันฟเรนช์โอเพ่น 205 จบเป็นยาดงแปด หรือคาร์ลอส อัลคาราซ คว้าแชมป์ชายเดี่ยว ส่วนโกโก้ กอฟฟ์ กลายเป็นประวัติศาสตร์คว้าแชมป์หญิงโดยอายุเพียง 20 ปี อีกด้านหนึ่ง กีข่าวต่างๆ ตลาดสำรวจโปรเบตการแข่งขันแผน 32 ทีม จัดกันที่สหรัฐปีหน้า พร้อมเงินรางวัลรวมกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ ข่าวบันเทิงขั้นตะงาน เจฟฟ์ เบซอส และปรากฏการณ์ในยุคเวนิส เจฟฟ์ เบซอส ถาดคันเดินงานสวนอุราในเวนิส อิตาเลียน ท่ามกลางกระแสวิจารณ์ว่าการท่องเที่ยวจะหาได้เกินปีข้างในเมืองกันนี้นี่ หลายกลุ่มออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลจำกัดงานท่องเที่ยว รัฐควบคุมเรือต่อตามตุยเหลือ นักสิ่งแวดล้อมนั้นเปรตัดพันเลยทวีตว่า เวนิสกำลังร้องไห้จากเมล็ดเพชรและฝีเท้าของเศรษฐีโลก ข่าวปิดท้ายจากโมร็อกโกที่แคนาดา ในโมร็อกโกมีการประชุมรณรงค์เรื่องป่าไม้และการต้นไม้จึงสีเหลืองในเมืองอากาดีในตอนนี้สำคัญเลยเกี่ยวกับบทบาทของชุมชนท้องถิ่นในการอนุรักษ์ ด้านแคนาดามันแข่งขันประเด็นเทศกาลคาโกริซาบีประจำปี 255 อย่างหนึ่งทรามีขบวนพาเหรดมาเพื่อวัวละนักกีโรดิโอหลายพันคนทำจินตนาการเสียจากผู้ชมทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารที่สำคัญจากทั่วโลกประจำวันนี้ 21 กรกฎาคม 2025 หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและเข้าใจโลกที่หมุนเร็ว คุณทุกคน บนคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราไว้ 7 แม่ออกขันห้า